อาศิลำเป็นก่อนทั้งสันสร้างธาตุพนม ญาติเพิ่นก็สร้างโบสถ์สร้างแล้วแล้วจังได้ปิดทองจังได้ฝังลูกนิมิต เพราะฉะนั้น เห็นพี่เห็นน้องมาฟังลำบ่ทิม ดีใจ โอละนอ บุญเอ้ยบุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกา บุญสลองศาลาบุญปั่นเขากี บุญเดือนสามเดือนสี่บุญพระเวสสันดร มือนี้บุญเป็นตาอ่อนซ้อนบุญขอดบุตรน้อแม่หอดผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งผู้บ่าวผู้สาวลำเป็นเรื่องเป็นราวให้คนฟังฟังมวนส่วนสม ไว้ โอ้ยละนอ คนฟัง เอ่ย ไป ดวงนี้ก็ได้ดวงนี้ก็ได้ ดวงนี้แหละดวงง่ายๆตุยเอาค่อยตุยเอา มันมองใดมันใหญ่หลายกูก็สิบ่ล่ำใส่กูก็สิอยู่ซื่อๆมองใดมันน้อยกูก็สิหยอดใส่ เดี๋ยวนี้สาธุเด้อผู้ขาย่อมือไหว มือไหวองค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ขอพนมมือโนบตีใส่หัวข้าวนี้แม่เอ้ยแม่ยาให้มีกำตอมตัวฉันคือว่าผู้ขาขอเก้าเรื่องสิลำให้เพิ่นฟังแม่บุญสวงสิก้าวมาแต่คัง แต่คังสั่งขอพระเจดีย์โอ้ยน้อแม่มีบันไดมันผิดบ่ถูกตามคำเว้า คำเว้าแต่ว่าฉันเดาดนวนไปบ่ถึงซองเด้อคุณแม่เว้าบ่ถึงตามข้องตามข้องผิดไปบ้างเล็กน้อยอภัยให้เตสันยายบุญสวงสิก้าวมาแต่ขังจนถึงพระธาตุลมมันมีอยู่ละสมัยเลิกคุณแม่และผู้ใดมาสั่งมาสั่งมีตำนานมาอ่างประวัติเดิมแต่ก่อนบอนแต่กกแต่เข้า สอนจังใดท่านมูเว้าบ่ได้ฉันสิไลตามเห็นแม่เอ้ยแม่พ่อเอ้ยพ่อธาตุพนมเป็นที่ดีสูงหมู่คนเที่ยวไหวไปสายใจรักมันไปสำคัญยาวนานพี่น้องเอ้ยพี่น้องเศร้าอีสานได้มาก้มกราบไหว้เหนือใต้สู่ทางปางนั้นละปางประวัติเพิ่นเว้ามันมีอยู่หลายอยู่ เพิ่นเว้ามีอยู่หลายยุคหลายสมัยหลายพยัดซอยกันมาสร้างปางยามนั้นอรหันยังอยู่พระองค์ผู้ลังแล้วหลายมือสาลือสามาหลายขวบมือถึง8 ปีปลายกัสสปะเทระผู้เป็นศิษย์ตนได้มองดูหนกลับไปโลกาฝากการไปทั่วขอบรอบด้านเหนือใต้สู่ทางอุลังองค์ทางเท้าตนประเสริฐมหาคุณโอ้ยน้อแม่สีและปุ่นแปลงตกไปต่อละปุ่นกันเข้าไปในหนกลับไปทางใดขีดอ่านยานเด้อแม่ยานบ่เป็นแกนมันหาไว้ที่ควรเห็นว่าผู้กำพร้าเป็นที่เหมาะสมเห็นว่าผู้กำพร้าเป็นที่เหมาะสมเพราะว่าองค์สัมมาได้สัญจรเที่ยวพักคมฉันเข้านั้นจังได้หันมากำบูรพาหลายเถื่อไผว่าบ่เสือให้ไปเปิดเบิ่งขอบพระวัดย่อแต่งมาในตอนนั้นเห็นว่าผู้กำพร้าเป็นที่เหมาะสมอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าองค์สัมมาได้สัญจรเที่ยวพระคมสันเข้านั้นจังได้หันมากำบุรพาตะวันออกอรหัน500เห็นบ่บ่อนเดียวกัสสปะยังได้มาก้าวเกี่ยวหาทานพญาเมืองหาพระองค์เห็นดีดังเดียวกันนั้นมีแต่ขันอาสาสู่ไปทางปุ่นแปลงซอยพอตกลงเรียบร้อยเหนือใต้สู่ทางเหตุนี้ละเหตุที่มาสร้างไว้ในเขตโกตบูรณ์มูลความจริงมันมีจังใดไขลูกฉันได้ดูในด่านอุลังคะนิทานเขียนไว้คือแม่เห็นละผู้กำพร้ามันมีเรื่องเตลังนี่ละแม่นี่ละองค์พระเจ้าไขบอกพระอินทาเหตุที่มามันก็เป็นธรรมเนียมเตดนจำไว้พระเจ้าองค์ใดเขาพานิพพานทุกท่านต้องเอาธาตุพระเจ้ามาไว้บนเดียวไว้ที่ผู้กำพร้าเป็นที่เหมาะสมองค์สัมมาได้สัญจรเที่ยวพระคมฉันเท่านั้นยังได้หันมากำปูละพาหลายเถื่อขันไผว่าบ่เสือไปเปิดเบิ่งขอประวัติย่อแต่งเรา เดี๋ยวนี้บัดนี้มาเก่าเกี่ยวจอมโลกโลกาลาสังขารนิรพานลวงไปเมืองฝ่าจนว่าเทวดาดาวพระอินทร์พรหมยมโลกเกิดมีการโศกเศร้าน้ำเจ้าดอโพเสาละสุเมนจนโยฟ้าลันดินเฟื่องน้ำเดือแม่น้ำมหาสมุทรฟาดฟ้องตีฟงพระองค์หนีไปแล้วอรหันต์กันโศกธรณีปันปีนดินฟ้าเงาฝนพ้นจากหันทุกทั่วพัตภีมีมาลาของหอมหวานลงเต็มพื้นบ่จับฟืนไฟฟ้าไหลมา แจงส่องมองดูยาบยาบเหลืองเหลืองกุมทั่วดินขันเศร้าเมืองหนองหันได้ยินเขาว่าเจ้าเข้าสู่พระนิพพานหนองหันหลวงมีพญาสุวรรณพิงคานนางป่องคองบานพร้อมกับนางพญาตาจากกันให้ยินข่าวฟ้าวจนซุ่มไฟฟ้ามาเข้านางฟังหานี่ละหานี่องค์พระเจ้าเพิ่นตั้งเข้าสู่พระนิพพานเฮาต้องจัดการเหตุก่อเจดีย์ไว้อีกอย่างหนึ่งพญาบังสาหายให้เศร้าเมืองนับมือทั้งยิ่งใสก็คืนมาเขาแข่งขันไฟใส่นั่นให้สั่งก่อเจดีย์มีละแต่ใส่ทั้งหมดบ่ให้ยิ่งปลดได้ฝ่ายแม่ยิ่งก็ให้ไปคือกันสองฝ่ายบ่ให้ใส่เข้าใกล้ปลดได้หนึ่งคนแล้วจังสัญญาไว้สองฝ่ายใส่ยิ่งฝ่ายใดทำสำเร็จก่อนกันหมายมั่นในคืนนั้นซุ่มผู้ชายใหญ่ที่เห็นนาลีก่อสร้างไปเว้าต่อแย่มีแต่ไปหลอกล่อเว้าต่อซุ่มยิงดาวเพชรมันเงยหงายซองเห็นเป็นเงาคนเลยพากันเว้าไปเห็นดาวโพดพุ่งขึ้นมาสูงโจโกเห็นแล้วสู่คนกะเลยหนีบ่พ้นแพ้ฝ่ายซุ่มยิงความเป็นจริงผู้ใส่หญิงฝ่ายยิงเขารอพอเห็นดาวก็เลยแพ้ตามคำบอกกล่าวว่าสัญญาไว้แล้วเลยแพ้บ่เทียงเลยหันมาใส่เบื้องเจ้านออรหันได้ขั้นเอาสาลีที่ปั่นมาแล้วแม่เอ้ยแม่แนวพญาจาตานจาตานไปจากันสองฝ่ายผู้ใส่สู่ก็ได้เลยย่อมให้แม่ยิงจริงแล้วละจริงแล้วละบอนแผ่สั่งก็พระเจดีย์จังได้มีนางขานว่านางเว้นสั่งนางเจนเว้นคนเข้าเอาการสาโมยังได้จุสาลีลิศคาถาพระเจ้าเดี๋ยวนี้ต่อมาบอนผู้ชายสั่งนั้นเอิ้นว่าธาตุผู้เพชรมองแม่ยิ่งเขาทำก่อแปลงเต็มเป็นซื้อว่านางเว้นเจ้าเว้นเจ้าเอาการสาหมูผู้ชายสู่บ่ได้แม่ยิ่งนั่นเก่งหลายถ้าอยู่กำไฟเบื้องทางทิศบุรพาตะวันตกเมืองสกลบอนคนเที่ยววายหลายเส้นคนมาแล้วมาแล้วนางเว้นเส้นหูผู้ว่าท่านได้หูโอ้ยมาแม่อย่าเสยอย่าเฉยมาแม่อย่าเฉยเลยจากหันเว้าเรื่องอรหันต์เลยจากหันสิเว้าเรื่องอรหันต์พร้อมได้กัดสปะลวงมามีหน่อยอรหันต์500คอยตามข้ามป่าแม่เอ้ยแม่อรหันต์500คอยตามข้ามป่าน้ำนั่นละ น้ำอูลังของพระพุทธเจ้าตอนนั้นกล่าวมาอีกอย่างหนึ่งบ่ได้ตื่มได้ต้อยพอหน่อยฝอยมีมาถึงคีรีดอยคอยเศร้าเนาหันอรหันมาเต้าเนากันลั่นป่าฝูงพญาสาบขอเลยฝ้าวเต่ามานั่นทเสนบ่สาบสุวรรณาพิงคานทั้งสุญญาคำแดงและจุลนีพองจอมหัวเจ้านั่นทเสนเห็นข่าวก็จังเฝ้าลวงดันมาพร้อมไปเมืองซาลงไปหอดเบื้องเมืองอิทปัฏฐาหาพญามารวมหวมกันเบิดแล้วมาเป็นแถวเหนือไต่ไหลห่มสนสาไหลขผู้กำพาหนาแน่นแต่คนแม่เอ้ยแม่กัดสปะเป็นตูนบอกสั่งว่าจาให้พญาทั้งหลายเราฟังธร นี้ อีกอย่างหนึ่งวิธีทำการสร้าง การสร้างเจดีย์ธาตุใหญ่ ใส่อุลังของพระพุทธเจ้าให้ทำสร้างอย่างดี คือว่าสร้างไว้แล้วให้เป็นที่ถาวร นับเป็นพันพันปีอย่าได้มีเพมาง หาพญาภาคก็ลงมือสร้างไปรัตแปลงตกแต่ง ตกแต่งนันทเสนคำแดงลงมือคนละขางถังแล้วกลดิน อาพ่อบัดนี้ เหลือไว้สามก่อนไว้ให้หมู่เพิ่นลำนำแน่ แนวมันหนักมันหนาก็ซอยกันหาบ แนวมันหยาบก็ซอยกันดัน ตัวมันจะแม่น ลำต่ออีกสามก่อนหนึ่งดอก เว้าบ่อนพระอินทร์เพิ่นสั่งให้พวกเทวบุตร แกะสลักลวดลายใส่เจดีย์ไว้ ในคืนนั้นเทวบุตรหลายท่าน อันเป็นลิงเป็นลายอยู่จอมธาตุพนมน่ะ บ่เป็นคนห้อยมือคนเด้ค่ะ เทวดาพระอินทร์พระพรหมเฮ็ด พากันทำให้แล้วบ่รอช้าอยู่นาน แต้มเป็นลิงเป็นลายรอบด้านต่างๆ ก็มีหลาย รูปพระอรหันต์และพญาทั้งห้า อนุชาทรงสร้างเจือปนในดอก มีทั้งรูปดอกไม้งามละห้อยกองไว้ นอกนั้นได้ทำเป็นรูปเทวบุตรและรูปเทวดา รูปพระอินทร์เสด็จมา รูปพระองค์ทรงไหว้ เขียนทำนายเอาไว้ทั้งในครบคู่ ผู้ใดเกาะบ่ได้ม้วนนั่นสิ่งของ ผู้ใดเอาของไปนิดๆหน่อยๆเป็นบ้า แล่นปะหำปะก้น แล่นตามทงตามดง เห็นบ่ปีธาตุลม นั่นล่ะของศักดิ์สิทธิ์มันเป็นจังซั่น อ้าว ไปแนวใหม่บาดนี้ เพิ่นสิว่าได้แต่เรื่องเดียว